อาการของโรคบ้านหมุนมันเกิดขึ้นมานานเท่าไหร่แล้วคะพี่แบมคะ
ปีกว่าๆเนี้ยค่ะ
อือหือ
ลุกนั่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอาการแบบวูบ
ค่ะค่ะ
เวลาที่เรานอนเนี่ยนอนตะแคงจะเป็นช่วงที่เรานอนตะแคงนะคะมันจะมีรู้สึกวูบๆสันนิษฐานว่ามันคือโรคบ้านหมุนแล้วก็เลยเจอ
ค่ะ
Ucore พี่แบมก็ทานไปเรื่อยๆเนาะก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นหลังจากที่พี่แบมทานแล้วนะคะ
ค่ะ
Ucore เนี่ยก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้นนะคะถ้าคนที่มีอาการเหมือนพี่แบมนะคะก็ฝากแนะนำว่าทานอาหารเสริม Ucore นี้ได้เลยนะคะค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand นะคะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอเทพสถิตค่ะจังหวัดชัยภูมิค่ะและวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะที่มีอาการของบ้านหมุนค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะพี่แบมอาการดีขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสอบถามพี่แบมกันค่ะว่าที่ผ่านมาอาการเป็นอย่างไรบ้างและเมื่อทาน Ucore อาการเป็นอย่างไรแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราสัมภาษณ์พี่แบมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่แบมค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่แบมช่วยแนะนำตัวอีกทีหนึ่งค่ะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ชื่ออรนิตนะคะจารุวัฒน์วงศ์ค่ะอายุ 44 ปีนะคะตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะแล้วก็เป็นเกษตรด้วย <laughs> ทำเกษตรทำแมคคาเดเมียนะคะที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
อะไรอยู่ เห็นบอกว่าดังมากเป็นโอท็อปของจังหวัดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ
เป็นแล้วก็เป็น OTOP 5 ดาวของอำเภอเทพสถิต
อืม
รายแรก <laughs> ค่ะ
นะคะแสดงว่าทำงานเยอะอย่างนี้อาการของโรคบ้านหมุนมันเกิดขึ้นมานานเท่าไหร่แล้วคะพี่แบมคะ
รู้สึกว่าประมาณสักปีกว่าๆเนี้ยค่ะ
อือหืออาการมันจะเป็นยังไงบ้างคะให้พี่แบมช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือพี่แบมอาจจะเป็นคนที่ทำงาน alert เป็นคนที่เหมือนกับเราใช้ความคิดเยอะแล้วทำอะไรรวดเร็ว
อืม
แล้วเวลาที่แบบลุกนั่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอาการแบบวูบบ้างแล้วเราต้องแบบนิ่งๆให้อาการมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาที่เรานอนเนี่ยนอนตะแคงจะเป็นช่วงที่เรานอนตะแคงนะคะมันจะมีรู้สึกวูบๆใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ อือหือ ขนาดนอนก็ยังมีเกิดขึ้นมา
ใช่ถ้าเรานอนตะแคงอะรู้สึกเลย
อ่ะ จะเป็นฝั่งไหนฝั่งหนึ่งฝั่งซ้าย
ซ้ายฝั่งซ้ายใช่ค่ะด้านเดียว
นะ อืม
แล้วก็จะเป็นช่วงอย่างเวลาถ้าเวลาเราไปร้านเสริมสวยสระผม
ค่ะ
พอลุกขึ้นเนี่ยเราจะต้องนั่งนิ่งๆก่อน
อืม
เราถึงจะลุกมา
ไดผมต่อได้
ไดร์ผมต่อได้อย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะนะคะเพราะว่าเวลาสระผมก็จะมีการจับหัวเราขึ้นลงเพื่อล้างอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะมันจะทำให้เราอะมีอาการอือฮึ
นะคะ ค่ะหันซ้ายขวาอะไรอย่างนี้พี่แบมหันได้ปกติไหมคะ
ได้ค่ะได้
ก็พี่แบมมันถึงจุดไหนที่พี่แบมตอนนั้นต้องหาอาหารเสริมมาทานนะคะ
ค่ะ จากที่เป็นที่จากร้านเสริมสวยอะค่ะเรารู้สึกว่ากิจวัตรประจำวันเมื่อก่อนเนี่ยไปร้านเสริมสวยบ่อยแต่ตอนหลังนี่คือไม่ค่อยอยากจะไปสระผมแล้วก็เราสระผมจากที่บ้านไปเลยแล้วก็ให้เขาไดร์ให้เราเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม เนอะ
เราไม่ไปสระที่ร้านเสริมสวย
เพราะว่ากลัวจะมีอาการวืบอีก
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างนี้นะคะแล้วทีนี้มันส่งผลต่อการทำงานด้วยไหมคะพี่แบมในการที่เป็นโรคบ้านหมุน
ค่ะ ก็ส่งผลค่ะบางทีมันเหมือนอยู่ๆมันล้าๆเบื่อๆใช่เวียนหัวแล้วก็อยากนอนอะ
แล้วก็เวียนหัวด้วยขณะทำงาน ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
ค่ะทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยพี่แบมมีการเปิดใจให้อาหารเสริมไหมคะหรือว่าเชื่อในอาหารเสริมอยู่แล้วไหมคะ
ใช่เป็นคนชอบทานแล้วก็แบบนอกจาก
อืม
ดูแลสุขภาพอย่างอื่นอะไรเงี้ยเราก็ดูไปด้วยค่ะ
ค่ะ นะคะทีนี้พี่แบมก็หาตัว Balance Ucore ก็คือ search จากใน Google อะไรอย่างงี้ปกติใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะว่าเรามีอาการแบบนี้สันนิษฐานว่ามันคือโรคบ้านหมุนแล้วก็เลยเจอ
ค่ะ
Ucore
ค่ะเจอแบรนด์อื่นก่อนไหมคะหรือว่าเจอ
ค่ะ
Ucore เลย
เจอ Ucore ค่ะ
เจอ Ucore เลยนะคะแล้วตอนนั้นพี่แบมเชื่อไหมคะว่ามันสามารถจะช่วยอาการบ้านหมุนของเราได้
ใช่ เชื่อนะก็เลยตัดสินใจสั่งมาค่ะ
ครั้งแรกพี่แบมสั่งมาทานกี่กระปุกคะ
โปร2แถม1อะค่ะตอนนั้นน่ะค่ะ
อ๋อนะคะ ค่ะต่อวันพี่แบมทานวันละกี่เม็ดคะ
วันละ1เม็ด
ก่อนนอนหรือว่าช่วงไหน
ช่วงเวลาที่นึกได้ <laughs> หลังอาหารส่วนใหญ่จะเป็นหลังอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
อ๋อนะคะ นะคะพอทานไปประมาณกี่วันคะพี่แบมที่รู้สึกว่าอาการบ้านหมุนอาการวิงเวียนอะไรเงี้ยมันดีขึ้น
อืม พี่แบมก็ทานไปเรื่อยๆเนาะคือเราทานไปมันก็ไม่ได้สังเกตแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นค่ะอือฮึ
ค่ะ ไม่ได้สังเกตแต่แสดงว่าเพราะว่าอาการเรามันดีขึ้นมันก็เลยไม่ได้กังวลไม่ได้ไปอะไรกับตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะมันไม่ได้เพลียไม่ได้อยากจะง่วงนอนเหมือนก่อนที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้พี่แบมนะคะฝากถึงคนที่เขากำลังหาข้อมูลอยู่แล้วกันนะคะแล้วก็มีอาการบ้านหมุนให้พี่แบมช่วยฝากให้เขามาทานตัว
ค่ะ
Balance Ucore หน่อยค่ะ
ค่ะหลังจากที่พี่แบมทานแล้วนะคะ Ucore เนี่ยก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้นนะคะก็ทานต่อไปเรื่อยๆอะจนหมดนะคะพออาการดีขึ้นเราก็สังเกตว่ามันร่างกายของเราเนี่ยมัน fresh ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคนที่มีอาการเหมือนพี่แบมนะคะก็ฝากแนะนำว่าทานอาหารเสริม Ucore นี้ได้เลยนะคะค่ะ
นะคะเต็ม10คะแนนพี่แบมให้ Balance Ucore กี่คะแนนดีคะ
ให้เลย10 คะแนน
อ๋อขอบคุณมากนะคะพี่แบมค่ะแล้วเรื่องราคาเหรอคะบางคนคิดว่ามันแพงอะไรเงี้ยพี่แบมคิดว่ามันแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้อะไรเงี้ย
ขอบคุณค่ะ คิดว่าไม่แพงคือมีความคุ้มค่า
ค่ะ
ค่ะ
นะคะใครที่ดูคลิปนี้นะและยังมีความลังเลนะคะเรื่องราคาอยู่นะคะบอกได้เลยนะคะว่าคุณภาพนะก็เหมาะสมกับราคาแน่นอนนะคะก็วันนี้ขอบคุณพี่แบมมากเลยนะคะที่ไว้ใจให้
อือฮึ ขอบคุณค่ะ
Balance Ucore ดูแลสุขภาพวันนี้น้องชิวก็เลยเอา Balance Ucore มามอบให้พี่แบมนะคะอีก 3 กระปุกนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพต่อไปนานๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใครนะที่ต้องการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะหรือว่ามีอาการบ้านหมุนไซนัสไมเกรนนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์นะคะก็สามารถสั่งซื้อ Balance Ucore นะคะไปดูแลร่างกายได้นะคะเพราะว่าเรามีตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะมีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่
อื ม
Balance Brand นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยและถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้นะคะชิวพี่แบมนะคะแล้วก็ Balance Ucore ขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ